ดาวอังคารย้ายราศีมีรุ่งแน่ 5 ราศีดีแท้มิแชเชือน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแซงหน้าเพื่อน ต้องสะเทือนทั้งโลกาพากันปัง 5 ลัคนาราศีที่ต้องบอกเลยว่าทำดีมีคนเห็นอยู่เป็นจะได้ลาภ ต้องบอกเลยดาวอังคารย้ายราศี 13 กรกฎาคม 2567 นี้เวลา 01:03 น.จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภส่งผลให้มี 5 ลัคนาราศีที่มีโอกาสเหลือเกินว่านะจะได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญนะได้สิ่งดีๆเข้ามาได้แก่ชาวลัคนาราศี กัน สิงห์ กรกฎ พฤษภ และเมษ 5 ลัคนาราศีนี้ต้องบอกเลยดวงดีดวงเฮงดวงปังดวงมีอำนาจวาสนาบารมีดวงจะได้ดิบได้ดีดวงจะได้โดดเด่นและเด่นดัง มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาดีช่วงนี้อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มทำดีจะมีคนเห็นทำดีจะได้ดี มีโอกาสจะได้ลาภยศสรรเสริญตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีและมีความมั่นคงในชีวิตรวมไปถึงถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่าจะมีคู่มิตรที่ดีนะลูกค้าลูกหาจะเข้าหาเยอะมีโอกาสธุรกิจการงานจะรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตและมั่นคง ใครและคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ